d'Alba First Intensive Serum สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ ในช่อง สี่สิบ ยังแจ๋วค่ะ วันนี้พี่จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่ใช้ง่ายมากๆนะคะ ด้วยความรวดเร็วค่ะ นั่นก็คือเจ้าตัวเซรั่มของ d'Alba ตัวนี้นั่นเองนะคะ เขาบอกเลยว่าตัวนี้นะ สวยครบจบในขั้นตอนเดียวค่ะสำหรับคนที่ขี้เกียจนะคะ ในเรื่องของการบำรุงหลายขั้นตอนค่ะ เราไปดูคุณสมบัติด้านในกันดีกว่า ในส่วนของคำเคลมของเขานะคะ ของเจ้า d'Alba ตัวนี้เขาบอกเลยว่าเป็นตัวที่นะคะ สวยครบจบในขั้นตอนเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นโทนเนอร์ปรับสภาพผิวค่ะ เป็นเซรั่มที่ช่วยบำรุงผิวรวมถึงเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ หรือแอมพูที่ช่วยในเรื่องของการปกป้องนะคะ แล้วก็ผลักสารสำคัญเข้าสู่ผิวเพิ่มเติมเข้าไปอีกอันนี้คือ สี่ step ที่เขาบอกมานะคะ และที่สำคัญนะคะ จุดเด่นเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังเป็น step ดังนี้จ้า จุดเด่นอันแรกนะคะนั่นก็คือเขาเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนนะคะ ข้อที่สองสามารถใช้เป็นสเปรย์นะคะบำรุงผิวในช่วงของการแต่งหน้าเพื่อที่จะเป็นมอยเจอไรเซอร์ในการปกป้องแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว พอเราสเปรย์นะคะก่อนการแต่งหน้าเนี่ยคุณสมบัติจุดเด่นของเขาก็จะช่วยในเรื่องของการปกป้องนะคะสารเคมีที่จะกระทบกับผิวเพราะฉะนั้นก็จะลดการระคายเคืองของผิวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกเลยว่าพอใช้นะคะในการสเปรย์แล้วจะช่วยให้เครื่องสำอางนั้นติดแน่นทนนานมากขึ้นค่ะ ดูผิวเนียนดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ยังสามารถใช้ฉีดเติมได้ระหว่างวันอีกด้วย ยังไม่พอนะคะ ตัวนี้เขาบอกเลยว่าเขามีวิตามินแล้วก็แร่ธาตุอัดแน่นอยู่ในนี้มากมายค่ะทำให้เป็นตัวที่ช่วยผลักสารสำคัญแล้วก็สารบำรุงเข้าสู่ผิวทำให้ผิวมีความเรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใส และด้วยคุณสมบัตินะคะของสารสำคัญที่อัดแน่นอยู่ในนี้ไม่ว่าจะเป็นวิตามินแร่ธาตุอย่างที่พี่ได้เรียนไปนะคะทำให้ผิวเนี่ยมีความอิ่มแน่นฉ่ำน้ำแล้วก็อิ่มฟูดูมีสุขภาพดีเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยถ้าเราใช้ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวปรับสภาพผิวนะคะเติมสารสำคัญปกป้องการสูญเสียความชุ่มชื้นนะคะปกป้องสารเคมีช่วยให้เครื่องสำอางติดทนนานแล้วยังให้ผิวมีความกระจ่างใสอีกด้วยอันนี้ก็คือจุดเด่นแล้วก็ข้อดีทั้งหมดนะคะของสเปรย์นะคะที่เรียกว่าเป็น Intensive Serum Spray ของ d'Alba ตัวนี้ พี่ลืมไปอีกหนึ่งข้อนะคะที่สำคัญมากๆเลยเขาบอกเลยว่าถ้าระหว่างสัปดาห์นะคะใครที่เป็นคนที่ไม่ได้ขยันในเรื่องของการใช้มาสก์ชีตนะคะเพื่อบำรุงผิวระหว่างสัปดาห์เนี่ยตัวนี้เขาบอกว่า หนึ่ง การสเปรย์นะคะประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะหมายถึง หนึ่ง สอง สาม สเปรย์นะคะเข้าไปที่บริเวณใบหน้าเนี่ยจะเปรียบเสมือนกับการมาสก์หน้าหนึ่งครั้ง เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันเลยนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้พอดีพี่เผลอเขย่าไปนิดนึงเขาก็จะรวมกันด้านบนกับด้านล่างนะคะแต่ถ้าตั้งทิ้งไว้เนี่ยก็จะมีการแยกชั้นนะคะการระหว่างเจ้าตัวนะ oil นะคะกับ essence ด้านล่างพอก่อนจะใช้เราก็เขย่าแบบนี้นะคะแล้วก็สเปรย์ไปได้เลยค่ะถ้านึกถึงนะนึกขึ้นได้ระหว่างวันตอนไหนที่เราอยากจะสเปรย์นะคะก็สเปรย์ไปได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่สเปรย์ให้ดูนิดนึงนะ เขาก็จะมีความเป็นกลิ่นนะคะอโรมาอ่อนๆนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่ได้มากนะแล้วก็ในเรื่องของการนะคะให้ความชุ่มชื้นระหว่างวันนะคะกับผิวเนี่ยก็ถือว่าพอใช้ได้นะคะถือว่าเป็นสเปรย์ที่ขนาดเล็กกระทัดรัดแล้วก็พกติดตัวได้ค่อนข้างดีเยี่ยม ในส่วนของการให้คะแนนนะคะตามความรู้สึกความคิดเห็นส่วนตัวของพี่ต้องบอกก่อนนะคะในเบื้องต้นว่าพี่เป็นคนที่เป็นผิวแห้งนะพี่ติดการพกสเปรย์น้ำแร่ที่มีลักษณะเป็นนะคะผสมกับน้ำมันแบบนี้อยู่แล้วก่อนหน้านี้พี่ใช้ของแบรนด์ Huxley นะคะซึ่งเป็นตัว mist ที่เป็นรุ่นที่มีน้ำแยกชั้นกับน้ำมันแบบนี้เหมือนกันนะคะก็ถ้าเปรียบเทียบนะคร่าวๆเนี่ยพี่ชอบของ Huxley มากกว่านิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่าตัวนั้นนะคะมีความเป็น oil ที่เข้มข้นมากกว่าตัวนี้นะแต่ถามว่าตัวนี้ดีไหมก็ใช้ได้นะคะคะแนนพี่ให้ประมาณแปดเต็มสิบไปเลยเพราะว่าค่อนข้างเหมาะกับทุกสภาพผิวตัวนี้นะคนผิวมันก็น่าจะสามารถใช้ได้เพราะว่าเขาเป็นการเติมเต็มความชุ่มชื้นให้ผิวระหว่างวันนะเพราะว่าเราคงไม่สามารถที่จะนำเซรั่มนะคะหรือมอยเจอไรเซอร์นะคะพกติดตัวแล้วก็ไปเติมระหว่างวันด้วยนะคะแล้วก็ด้วยสภาพอากาศที่ร้อนแบบนี้เนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยที่ค่อนข้างใช้ได้เลยนะพี่คิดว่าใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะสำหรับตัวพี่เนี่ยใช้แล้วก็ไม่แพ้นะคะเป็นตัวที่ช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นระหว่างวันได้ค่อนข้างดี แต่ถ้าถามว่านะคะในเรื่องของคุณสมบัตินะที่จะแทนโทนเนอร์นะคะเซรั่มมอยเจอไรเซอร์นะคะหรือว่าผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวมากมายขนาดนั้นไหมพี่คิดว่าไม่นะยังไงนะถ้าใครที่เป็นคนที่ไม่ขยันใช้นะคะ step ขั้นตอนในเรื่องของการบำรุงหลายขั้นตอนใช้ตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่ไหมคิดว่าไม่อยู่นะยกเว้นว่าเป็นน้องๆหนูๆนะคะวัยมัธยมที่ยังไม่ได้มีปัญหาเรื่องผิวอันนั้นใช้ได้แต่ถ้าเริ่มนะวัยทำงานวัยมหาลัยที่เริ่มมีปัญหาผิวเริ่มมีความแห้งกร้านแล้วนะจ๊ะตัวนี้พี่คิดว่าตัวเดียวเอาไม่อยู่แต่ถ้าใช้เป็นตัวที่ช่วยเสริมนะคะระหว่างวันก็อาจจะใช้ได้ ก็ลองไปหาเลือกดูมาทดลองใช้กันได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่ใส่ราคาแล้วก็ปริมาณไว้ให้นะคะสำหรับ d'Alba Spray Serum ตัวนี้ก็เป็นเป็นหนึ่งนะคะความคิดเห็นที่มาแชร์กันละกันค่ะแล้วก็ก่อนจากกันนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านนะคะในการกด subscribe ปุ่มนี้เลยนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะจะได้ติดตามคลิปดีๆที่พี่เจียวลงทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา เก้าโมงตรงพบกันค่ะสำหรับวันนี้พี่นานาไปแล้วนะถ้าใครอยากให้พี่รีวิวสกินแคร์ตัวไหนน้ำหอมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยจ้าสำหรับวันนี้ไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ในส่วนของคะแนนนะคะของการตัดสินนะคะคุณสมบัติของ d'Alba ตามที่เขาเคลมนะคะมากมายก่ายกองขนาดนั้นนั้นไหมนะจ๊ะ